โอเค ต่อไปเป็นสไลด์ที่ 21 นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มรันโปรแกรมนะเรามา ทำความเข้าใจนะครับ รูปทางซ้ายกับรูปทางขวาก่อน นะครับว่า 2 รูปนี้มันคือรูปเดียวกันนะครับ แต่มีรายละเอียดนะที่แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ โดยที่รูปทางขวาก่อนนะครับ เราเริ่มจาก รูปทางขวาคือคอนโดมิเนียม นะครับ หมายเลขชั้นที่อยู่ด้านล่างเป็นเลขชั้นล่าง นะครับ เป็นเลขชั้นน้อยๆ หมายเลขที่อยู่ข้างบนเป็นเลขชั้นที่สูงๆนะโดยที่พื้นที่ตรงนี้รวมกันก็คือ4 กิกะไบต์จำได้ใช่ไหมครับ เรามีแบ่งออกเป็น 2 ส่วนเรียกว่า user space นะขนาด3 กิกะไบต์และ kernel space อีก 1 กิกะไบต์นะครับ ตำแหน่งนี้เราปรับแต่งได้นะครับ ให้เป็น2 กิกะไบต์กับ2 กิกะไบต์ก็ได้ นะครับ ขึ้นอยู่กับรายละเอียดนะแต่ว่า หลักการ มันเหมือนเดิมนะครับ ก็คือมี user กับ kernel space นะ คราวนี้รูปทางซ้ายของเรานะครับ มองให้เป็นคอนโดมิเนียมเหมือนกัน เพียงแต่เลขชั้นล่าง นะครับ นี่คือชั้นล่าง นะตีลังกาไปอยู่ข้างบนนะครับเพราะฉะนั้น เราก็จะมองแบบ หัวคอนโดมิเนียมหัวทิ่ม นะครับ อันนี้ก็เป็นชั้นสูงๆนะครับ ก็เหมือนเดิมก็คือ ทำให้ kernel space นะตีลังกากลับไปอยู่ข้างล่าง นะ user space ตีลังกากลับขึ้นไปอยู่ข้างบน นะครับ เพราะว่าส่วนนี้ส่วน user space นั้นก็จะตรงกับ พื้นที่ของ ที่เราจับจองไว้ให้กับ user application นะครับ แล้วก็ library อื่น ๆ ที่เราเรียกใช้งาน นะครับ เห็นไหมครับว่าพื้นที่ตรงนี้ นะครับ มีเส้นแบ่งเหมือนกัน เห็นไหมครับ เส้นแบ่งตรงนี้ก็คือเส้นนี้ นะงั้น เจ้า kernel เนี่ยนะครับ ก็วนลูปอยู่ในนี้ นะครับ วนลูปอยู่ในนี้ นะพอ ทุกอย่างจัดเรียงตัวอยู่ใน Memory เรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือ Memory นี่ก็คือ Memory นะเมื่อทุกอย่างเรียงตัวอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว ทั้ง text segment data segment เห็นไหมครับ งั้น kernel ก็จะนะย้าย มาทำงานที่ตรงนี้ <coughs> นะย้ายใครย้ายฮาร์ดแวร์ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปอธิบายอีกทีหนึ่งว่าย้ายฮาร์ดแวร์ตรงนี้ หมายถึงอะไรนะครับ เพราะว่าเดิมเนี่ย ฮาร์ดแวร์อยู่ตรงนี้ ใช่ไหมก็ทำงานอยู่ตรงนี้ วนอยู่ตรงนี้ นะครับ เหมือนที่ผมบอกไปว่าอยู่ใน while loop ชนิดอนันต์นะครับฮาร์ดแวร์ทำงานอยู่ใน Memory ส่วนนี้ นะครับ แต่เมื่อ โปรแกรมทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ จัด Copy มา Paste ลงใน Memory เรียบร้อยแล้ว CPU นะครับ ก็ย้ายมาทำงานที่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดต่อไปว่าเมื่อย้ายมาตรงนี้แล้วเนี่ย โปรแกรมจะทำงานอย่างไรต่อไป ในสไลด์ถัดๆไปนะครับ โอเค